สวัสดีค่ะ นางสาว THIPWIWAN THONGSOMIN หกสามห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สี่ สาขา EBM ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทดลองใช้คำสั่งเบื้องต้นสำหรับการวิเคราะห์และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์กันค่ะ หรือที่เรียกกันว่า Network Troubleshooting Command ค่ะ ซึ่งจะเป็นการใช้งานบนโปรแกรม Command Prompt นะคะ โดยคลิปนี้นะคะจะมีการทดลองใช้คำสั่งพื้นฐานที่ใช้ในการแก้ปัญหาเครือข่ายทั้งหมด ห้า คำสั่งด้วยกันนะคะ หนึ่งเลยก็คือ ipconfig ค่ะ สอง ping สาม arp สี่ nslookup และตัวสุดท้ายนะคะคือ traceroute ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเปิดโปรแกรม Command Prompt ขึ้นมาก่อนนะคะ ซึ่งสามารถเปิดได้โดยวิธีการคลิกบริเวณมุมด้านซ้ายของระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า Command Prompt หรือว่าจะพิมพ์ว่า ซี เอ็ม ดี ก็ได้นะคะ อ่ะ เมื่อเราพิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี นะคะ ตัวโปรแกรมก็จะขึ้นมาให้เรากด Open ได้เลยค่ะ เมื่อ Open มาแล้วนะคะ หน้าต่างโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ และคำสั่งแรกที่เราจะมาทดลองใช้กันนะคะ ก็คือตัว ipconfig ค่ะ ซึ่ง ipconfig เนี่ยนะคะ จะเป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการเรียกดูหมายเลข ไอ พี address นะคะ ของเครื่องคอมที่เราใช้งานอยู่ค่ะ เมื่อเราทำการพิมพ์แล้วก็ enter ไปแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีข้อมูลต่างๆมากมายขึ้นมาในหน้าต่างเลยนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราต้องการมี สาม ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือค่ะ มาที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือ ไอ พี วี สี่ address นะคะ ซึ่ง ไอ พี address นะคะ เป็นชุดของเครื่องชุดของตัวเลขที่ใช้ในการระบุที่อยู่ของเครื่องนั้นๆนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เป็น ไอ พี วี สี่ นะคะ ก็คือจะเป็นการระบุว่ามีขนาด สามสิบสอง บิตค่ะ อ่า แล้วก็ในส่วนของ ไอ พี วี สี่ นะคะ ก็คือตัวนี้ คำตอบของ ไอ พี วี สี่ address ก็คือตรงนี้นะคะ ต่อไปก็คือในส่วนของ subnet mask นะคะ ซึ่ง subnet mask นะคะ ก็จะคือการช่วยในการแยกแยะว่าส่วนใดภายใน ไอ พี address นะคะ เป็น network address แล้วก็ส่วนใดเป็นหมายเลขของ host address ค่ะ อ่า แล้วก็ในส่วนของ subnet mask นะคะ ก็คือตรงนี้ นี่เอง ต่อไปนะคะก็คือตัว default gateway นะคะ default gateway ก็คือทางหลักในการสื่อสารกับ พี ซี ที่อยู่ใน subnet อื่นนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะหมายถึง พี ซี ที่ทำหน้าที่เป็น ดี เอช ซี พี server นะคะ เมื่อมีการส่งข้อมูลออกไปแล้ว subnet อื่นของข้อมูลก็จะวิ่งผ่านไปยัง default gateway ค่ะ แล้วก็ในส่วนของคำตอบของ default gateway ก็คือตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวที่สองนะคะก็คือ ipconfig slash all นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลเด้งขึ้นมามากกว่าตัว ipconfig อีกนะคะ แล้วก็ในส่วนของโจทย์นะคะ สิ่งที่เราต้องการก็มีด้วยกัน หก ตัวนั่นก็คือ อ่ะ มาดูในส่วนตัวแรกเลยนะคะ ก็คือ ไอ พี วี สี่ address นะคะ ซึ่งได้มีการอธิบายไปแล้วในข้อที่แล้วนะคะว่าคืออะไร แล้วก็คำตอบอยู่ตรงนี้ค่ะ ไอ พี วี สี่ address ต่อไปก็คือ subnet mask อ่า อยู่ติดกันเลยค่ะ ถัดไปก็คือ default gateway นี่ตัว default gateway อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ถัดจาก default gateway ก็คือ ดี เอช ซี พี server อ่า ดี เอช ซี พี คืออะไร ดี เอช ซี พี server เนี่ยนะคะย่อมาจาก Dynamic Host Configuration Protocol ค่ะ อ่า ซึ่งจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราดูในข้อถัดไปนะคะ แล้วก็คำตอบของ ดี เอช ซี พี server ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ ดี เอ็น เอส server นะคะ ดี เอ็น เอส server นะคะ ย่อมาจาก Domain Name System นะคะ หรือว่า Domain Name Server นะคะ ก็คือระบบที่มีไว้สำหรับการบริหารจัดการข้อมูลของชื่อ Domain Name นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ในการแปลงชื่อ Domain Name ดังกล่าวนะคะ ให้เป็นหมายเลข ไอ พี address ค่ะ เพื่อที่จะนำหมายเลข ไอ พี ดังกล่าวนะคะ ไปติดต่อยังเซิร์ฟเวอร์อื่นๆนะคะ ที่ต้องการ แล้วก็ในส่วนของ ดี เอ็น เอส Server คำตอบก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นคำสั่งของ ipconfig slash relate นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นคำสั่งสำหรับการยุติการเชื่อมต่อ ไอ ซี พี ไอ พี นะคะ ตรงทุกๆ Network Adapter เลยค่ะ อ่า ip config slash re relate นี่นะคะ เมื่อเรา enter มาแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการตัดการเชื่อมต่อของทุกอะแดปเตอร์ค่ะ ต่อไปให้พิมพ์คำสั่ง ipconfig ค่ะ อ่า แล้วก็จะเป็นการกลับมาเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า จากนั้นมาดูจากที่โจทย์ต้องการนะคะ ก็คือ สาม ตัวนี้เลยค่ะ อ่า ตัวแรกก็คือ ไอ พี วี สี่ address นะคะ ซึ่ง ไอ พี วี สี่ address อยู่ตรงนี้เองค่ะ ต่อไปก็คือตัว subnet mask นะคะ อยู่ติดกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ default gateway นะคะ อ่า อยู่ติดกันทั้ง สาม ตัวเลยค่ะ แสดงว่าในส่วนของคำสั่ง ipconfig relate ตรงนี้นะคะ คือ สาม ตัวนี้นี่เอง แล้วตัวต่อไปนะคะก็คือตัว ipconfig slash renew ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นจะใช้คู่กับตัวที่แล้วนะคะ ก็คือ ipconfig slash relate ค่ะ เพื่อเป็นการขอรับชุด ไอ พี address ใหม่จากเครื่อง ดี เอช ซี พี ค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายในส่วนของ ดี เอช ซี พี Server กันค่ะ ดี เอช ซี พี นะคะ ย่อมาจาก Dynamic Host Configuration Protocol นะคะ ซึ่งตัว ดี เอช ซี พี เนี่ยนะคะ จะเป็นเครื่องมือในการจัดการเครือข่ายที่ทำงานร่วมกับโปรโตคอล ไอ พี ซี และ ไอ พี นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีการติดตั้ง ไอ พี แบบ Static นะคะ ไอ พี คำสั่งนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของคำสั่งนี้นะคะ จะเขาต้องการคำตอบของอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ อ่า ในคำในตัวแรกนะคะ ก็คือตัว ไอ พี วี สี่ address นะคะ เหมือนกันเลยกับข้อที่ผ่านๆมาก็คือตัวนี้ และแน่นอนว่าตัว subnet mask นะคะ อยู่ติดกันเลยค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ default gateway เช่นกันเลยค่ะ สองตัวนี้จะอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของคำสั่ง ipconfig slash flush ดี เอ็น เอส นะคะ ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นคำสั่งของการล้างค่า cache ที่อยู่ใน registry นะคะของเครื่องเรา ซึ่งจะเหมาะกับการล้างค่า cache กรณีที่มีการเปลี่ยน ดี เอ็น เอส ใหม่ค่ะ เมื่อเรา enter ลงมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าคือข้อมูลของเราในการรับ ดี เอ็น เอส ใหม่นะคะ อ่ะ จากนั้นให้พิมพ์คำสั่ง ipconfig slash display D N S นะคะ display D N S แล้วก็ enter เลยค่ะ ในคำสั่งของเราข้อนี้ เขาต้องการข้อมูลอะไรไปดูกันเลย นั่นก็คือหมายเลข ไอ พี ของ yahoo dot com นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าไม่มีเลยนะคะ ดังนั้นเราเลยใช้คำสั่ง ping yahoo dot com นะคะ อ่ะ เป็นการ แล้วเดี๋ยวในคำสั่งหน้าเราจะมาดูกันว่าในส่วนของคำว่า ping เนี่ยคืออะไรนะคะ จากเรา ping เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ipconfig slash display display D N S นะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ต่อไปก็คือคำสั่งที่เขาต้องการมีสองข้อนั่นก็คือในข้อแรกนะคะจำนวนหมายเลข ไอ พี ของ yahoo dot com เรามาหา Yahoo กันก่อนนะคะ นี่นะคะเขาถามว่าจำนวนหมายเลข ไอ พี นะคะ อ่ะ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ในส่วนของข้อแรกนะคะจำนวนหมายเลข ไอ พี ก็คือมีทั้งหมด หก ตัวนะคะ แล้วก็หมายเลข ไอ พี ทั้งหมดของ yahoo dot com ก็คือที่เราคลิกไปเมื่อกี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของคำสั่ง ping ค่ะ ซึ่งคำสั่ง ping เนี่ยนะคะ มีการอธิบายเอาไว้ว่าเป็นการส่งแพ็กเกจ ไอ ซี เอ็ม พี request จากเครื่องต้นทางไปยังเครื่องปลายทาง แล้วก็เครื่องปลายทางเนี่ยนะคะ ก็จะส่งแพ็กเกจ ไอ ซี เอ็ม พี response กลับมายังเครื่องต้นทางค่ะ เครื่องต้นทางนะคะ ก็จะทำการจับเวลาการไปกลับของ ไอ ซี เอ็ม พี request แล้วก็ ไอ ซี เอ็ม พี response นะคะ ซึ่งเวลาที่ได้เนี่ยนะคะ จะเรียกว่า round trip time นะคะ หรือ อาร์ ที ที โดยปกติแล้วนะคะ จะมีหน่วยเป็นมิลลิวินาทีค่ะ ในส่วนของคำสั่ง ping นะคะ ตัวแรกเลยก็คือตัว ping snook dot com ค่ะ อ่า เมื่อเรา enter ขึ้นมาแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีข้อมูลผุดขึ้นมานะคะ แล้วก็มีกะมีคำถามสองข้อนั่นก็คือ ดูตัวแรกกันเลยค่ะ Reply from ไอ พี นะคะ แน่นอนค่ะ ตรงนี้แน่นอนค่ะ นี่ อันนี้ก็คือตัว Reply from ไอ พี นะคะ ต่อไปก็คือ อาร์ ที ที อ่า อาร์ ที ที ก็คือในส่วนของเวลา ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าเวลาไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีการ round trip time อยู่นี้นะคะ อาร์ ที ที ของเรา ก็คือจะมีตัว minimum นะคะ maximum แล้วก็ average นะคะ เป็นการเฉลี่ยมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็คือ ping หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็นี่มีข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะคะ คำถามมีอยู่ สาม ข้อด้วยกัน นั่นก็คือ เรามาดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือ reply from ไอ พี เช่นเดียวกันเลยค่ะ กับข้อที่แล้วก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือตัวคำตอบของตัวแรกนะคะ ต่อไปคือ อาร์ ที ที เช่นเดียวกันค่ะ นี่ อาร์ ที ที ของเราก็คือ โอ้ maximum minimum average ก็คือ ศูนย์ millisec ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะอะไร อ่ะ คำสั่งนี้มีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ อ่า มีการอธิบายไว้ว่า การทดลอง ping ไปยัง ไอ พี address คำสั่ง ping หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ เพื่อติดต่อ ไอ พี address เบอร์นี้ซึ่งอยู่บนเครื่องของตัวเอง อ่า จะพบว่าสามารถติดต่อได้นะคะ แล้วก็ใช้เวลาเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยเพราะว่าเป็นเครื่องของตัวเองค่ะ ตอนนี้เราก็มากันตัวที่ สาม แล้วนะคะ นั่นก็คือตัว เอ อาร์ พี ค่ะ ซึ่ง เอ อาร์ พี เนี่ยนะคะ ย่อมาจาก Address Resolution Protocol ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นโปรโตคอลที่ใช้ในการสื่อสารทำหน้าที่ในการจับคู่ระหว่าง ไอ พี address ทาง Logical กับ address ทาง Physical ค่ะ ซึ่ง Logical address นะคะก็คือ ไอ พี address ค่ะ แล้วก็ Physical address นะคะก็คือ แมค address ค่ะ ในคำสั่งนะคะก็คือ เอ อาร์ พี ขีด เอ นะคะ อ่า ก็จะมีข้อมูลดังนี้เลยนะคะ มีคำถาม สาม ข้อด้วยกัน คือ ข้อแรกนะคะ รายการที่ หนึ่ง แน่นอนเลยค่ะ นี่คือตัวรายการที่ หนึ่ง นะคะ แล้วก็รายการที่ สอง ติดติดๆกันมาเลยค่ะกับรายการที่หนึ่งอ่าแล้วก็ข้อ สามเขาถามว่าคำสั่งนี้มีวัตถุประสงค์อะไรนะคะอ่าคำสั่ง arp A นะคะ จะแสดง ARP cache เก็บผลที่ได้จาก ARP วัตถุประสงค์ก็คือนะคะ แสดงข้อมูลใน ARP cache ค่ะ ซึ่งจะได้จากการทำงานของโปรโตคอล ARP ค่ะ มาถึงคำสั่งที่ สี่ กันแล้วนะคะ ก็คือในส่วนของคำสั่ง nslookup ค่ะจากโจทย์นะคะ nslookup www.cnn.com นะคะ เมื่อเรา enter แล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลดังนี้นะคะ ซึ่งในคำถามนะคะก็จะมีด้วยกัน ห้า ข้อนะคะ นั่นก็คือ แล้วก็ลองมาดูในส่วนของข้อแรกกันเลยนะคะ server server คือตัวนี้อ่า unknown นะคะ ต่อไปก็คือ address แน่นอนค่ะ ต้องตัวนี้ เพราะว่าเหมือนกันเลย มีการบอกแล้วนะคะว่านี่คือ address ต่อไปก็คือจำนวน ไอ พี วี สี่ นี่ค่ะ ตัว ไอ พี วี สี่ คือตัวนี้นะคะ แล้วก็ ไอ พี วี หก ก็คือนี่ค่ะอ่าเขาถามว่าจำนวนของ ไอ พี วี สี่ ก็คือ หนึ่ง นะคะ เช่นกันค่ะกับ ไอ พี วี หก ก็คือ หนึ่ง เหมือนกันอ่าสุดท้ายเขาถามว่าคำสั่งนี้มีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อค้นหาหมายเลข ไอ พี จาก domain name ที่ระบุค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือตัว Traceroute ค่ะ ซึ่ง Traceroute เนี่ยนะคะ จะทำให้ผู้ใช้สามารถทราบได้ว่า จากเครื่องผู้ใช้ไปยังเซิร์ฟเวอร์อื่นๆเนี่ยนะคะ จะผ่านเส้นทางไหนบ้าง โดยจะแสดงผลออกมาเป็น ไอ พี นะคะจากคำสั่งนะคะก็คือ traceroute psu.ac.th นะคะ งั้นเรามาดูในส่วนของคำถามมันพลางๆก่อนเลยนะคะ ซึ่งคำถามก็จะมี สอง ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ นี่ แล้วก็มาที่ข้อแรกกันนะคะเขาถามว่าในส่วนของ hop นะคะ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีกี่จำนวนนะคะ นี่เลยค่ะจำนวน hop ก็คือ สามสิบ hop นะคะ แล้วก็ข้อสองก็คือคำสั่งนี้มีวัตถุประสงค์อะไรก็อย่างที่บอกไปข้างต้นเลยนะคะ ก็คือทำให้ผู้ใช้สามารถทราบว่าจากเครื่องผู้ใช้ไปยังเซิร์ฟเวอร์อื่นๆเนี่ยนะคะ ผ่านเส้นทางไหนบ้าง แล้วก็จะมีการแสดงออกมาเป็นตัว ไอ พี ด้านหลังนี้เลยนะคะ ก็ยังอยู่กับในส่วนของคำสั่ง traceroute เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น traceroute ขีด d psu ac th นะคะ จะต่างไปจากเมื่อกี้นิดหนึ่งนะคะ แล้วมันจะต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะจะมีคำถามเพียงแค่ข้อเดียวนั่นก็คืออ่ะซึ่งเขาถามว่า option ที่มีค่าเป็นขีด D นะคะทำให้คำสั่ง traceroute มีการทำงานอย่างไร ซึ่งคำตอบนั่นก็คือ traceroute ขีด D เนี่ยนะคะ การทำงานคือการค้นหาเฉพาะตัวที่เป็น ไอ พี ไม่มีตัวที่เป็นโดเมนติดมานะคะ นี่สังเกตได้จากด้านหลังเลยนะคะ ก็คือมีเฉพาะตัว ไอ พี ทั้งนั้นเลยนะคะ ต่างจากด้านบนตัว traceroute psu ac th นิดนึงนะคะ ตัวนี้จะมีพวก domain name ติดมาด้วยนะคะ